โอเคครับผมไม่ต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะ โอ้ย ผมเป็นใครผมชื่อ Musame ยาซาโกะนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม World of War ไอ้ เกมก็มาละ Modern of Warship เออ Modern of ก็มา Modern Warship เออ อืม โอเค พอร์ต Royal เดี๋ยวซื้อแน่ โอเค Modern of Warship นะครับนะวันนี้ก็น่าจะเป็น อี พี แรกของผม อ่า เริ่มจากตรงไหนดีอ่ะ คือเอาจริงนะผมไม่มีคอนเทนต์เลย ไม่รู้จะลงอะไร อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมขอเลือกเรือสักแป๊บหนึ่งก่อน อ่ะ วันนี้มาแบบง่ายๆแล้วกัน ง่ายๆคลาสสิกคลาสสิกเลย เป็น อี พี แรก เป็นอันแรก เปิด เปิดประเดิมด้วยนี่กัน <laughs> เรื่องอะไรคุณอะ โอ้กระตุกเว้ยกระตุก ปกติผมเล่นนะไม่กระตุกนะ เสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยเป็นเพราะน่าจะหูฟัง ไม่น่าจะใช่เลยแหละ เอ้ย ไปดิเฮ้ย เลื่อน ของช่วงนี้ก็ดูจนๆหน่อย เพราะผมจะเก็บตังค์ซื้อเรือบรรทุกเครื่องบินแล้วละลำละร้อยยี่สิบล้านนะครับ เออ นี่ นี่คือยามาโตะ ยามาโตะ ยามาโตะที่ผมไม่อยากเล่นโหมดออนไลน์ต่อไปฮะ <laughs> โดน nerf ถามว่าอยากร้องไห้ อุตส่าห์แบบอุตส่าห์ซื้อมา ซื้อมาในช่วง ผมซื้อมาในช่วง อ่า ช่วงที่มัน เอาเรือบอมเรือใหม่ เรือใหม่มาพอดีอ่ะ โคตรแย่ ไป วันนี้มาง่ายๆง่ายๆ ไป let's go เอ้ย คลิปเมื่อกี้ยอดวิวแค่ยี่สิบแปดเองน่าจะคลิปนานไป เดี๋ยวผมอัดประมาณสักสิบ สิบห้านาทีกัน เมืองที่ล่มสลาย โอเค จัดไป ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ ตอนนี้ผมมีเกม เอ่อ World of Warship World of Tank พับ จี Mobile พับ จี New State อะไรอีกวะ Stardew Valley ทอรัมออนไลน์ เปิดมาก็กระตุกเลย อ่า
All hands prepare for battle. The
อะไรอีกวะ
on bridge control.
ลืมชื่อ พับ จี New State แล้วก็ World War Hero นี่ผมไม่อัดแน่นอน อัด อัดเฉพาะตอนเล่น ตอนเล่นห้าสิบกับเพื่อน แล้วก็ อ่า เที่ยหนังนี่เล่นยาก มันจะอัดดีไหมเนี่ย สวยพี่สวยไม่โดน เดี๋ยวจะตาย ทำไมมันกระตุกจังเลยตอนเราอัดอะ เออ แปลกจังเลยอะ เอ้ย โอเคเลิกดีกว่า ยามาโตะดีกว่ายามาโตะดิยามาโตะดีกว่า <laughs> ไปยามาโตะยามาโตะโอ้ยเลื่อนยาวๆไป ยามาโตะผมก็อัพไม่ค่อยสุดอะ ที่แปดสิบเจ็ดก็เหลือนิดเดียว ไป ลุย ขอแมปดีๆ กรีนแลนด์ฝาก ไข่ ดูว่าคลิปนี้จะได้ลงไหมอะดูก่อน <laughs> ไป
Half ahead. All hands prepare for battle.
บอมเบอร์มีสามลำเนี่ย สองลำเนี่ย มัน จะมาโตะแบบ มึงเอากูมาทำไมอ่ะ
This is not a drill. Missile launch detected. Headed our way. Bearing three four zero. A A division, destroy the missile. Missile launch detected. Headed our way. Bearing three four zero.
เนี่ยแป๊บๆเนี่ยแสนหนึ่งหายไปละ
Destroy the missile. A A division, destroy the missile. A A division, destroy the missile.
เฮ้ยอะไรผ่านหน้าวะ
Battle stations gun action. Deck gun stand by. Air alert. Damage above waterline.
ดูสิ ดูสิ เอ้ยเอาจริงถ้าจะเอายามาโตะเข้ามาถ้าจะเอายามาโตะเข้ามา เอาเรือลำอื่นแทนดีกว่า เออมันควรจะเปลี่ยนได้แล้วเว้ย <laughs> ทำอะไรดี ไม่อัดดีกว่า จะอัดดีไหมอัดดีกว่าไปยิงบอทก็ได้มา ยิงบอทยิงบอทแมปอะไรดี พายุไม่เอาอาร์ติกไม่เอาเอ้ยอาร์ติกดีละ ไป เอาสักสิบนาทีกันแล้วเอาลง ไม่ตัดต่อไม่เลย สิบนาทีก็ลง โอ้ ไออวดปะเราอะ เอ้ย สิ่งแรกที่ผมทำตลอดตอนเล่นยามาโตะนะ คือกดเดินหน้าเรือแล้วก็ปล่อยเครื่องบินไป ไม่ต้องกลับมาอีก เพราะมันไม่กลับมาอีกแล้ว บ้า
Battle stations. This is not a drill.
มิสซูรี่ยังพออยู่ได้นะ เรียกกูไหมวะ ขี้สัตว์
Artillery standing by.
ยามาโตะ map กับเหมาะกับ map แคบๆแล้ว map โล่งๆเว้ยขอให้เพื่อน support อ๋อขอให้เพื่อนแบบ support เรือเครื่องบินยามาโตะจะจัดให้เอ้ยขอบคุณเพื่อนแบบ แล้วขอเอ้ยขอบคุณเพื่อนที่ support เรือทุกเครื่องบินให้เราอ่ะ อืม ยามาโตะก็ปล่อยไปซุ่มเลย เออ
A Division, destroy the missile.
เหมือนมียามาโตะไว้ล่อเป้าล่อเป้าให้เพื่อนแล้วก็ อ่าจัดการเรือบรรทุกเครื่องบินฝั่งศัตรู
Anti-air division to destroy enemy target. Track and destroy the target bearing three two five. Battle stations on action.
หายหายไปซะ
Stand by. Target is destroyed.
Target destroyed. มาคิมอฟ ฮัลโหลไม่ใช่มาคิมอฟโอเคมาคิมอฟ
Inbound torpedo noise at bearing two zero zero.
นี่ไง เรา
Moving quickly.
หายไปซะ
The target is hit.
มันมีผู้เล่นบางคนเว้ยที่แบบวิ่งเข้ามาหายามาโตะเล่นเรือเข้ามาหายามาโตะ เหมือนเหมือนเล่นเรือเข้ามาหาความตายแล้วโอ้ทีมกูดีเกินไปไปละบายประมาณ
Inbound torpedo detected.
นี้ดาวไม่มี
Three two five. The target is hit.
กระสุนกุญแจนะเอเอยามาโตะ ไปล้มหาไปแล้ว ฮัลโหลเนี่ยทำอะไรไว้ในโหมดออนไลน์เรา เรามาแก๊สทุกคันนะ ทุกลำเออหาปืนจากรถแก๊งรถ นี่ไง
Target on bearing three two five, distance five kilometers, moving at one eight knots.
ไม่รู้จะเอาอะไรลงดีก็เลยอัดคลิปที่ลง
C I C, small fast-moving surface target detected. Bearing zero, distance eight zero, heading our way.
นี่แน่ สวัสดีทีมลอย คันต่อไปที่ผมเขาว่าจะเก็บตังค์ซื้อเนี่ย
A Division, destroy the
ก็คือคันนี้ ไอ้พิมพ์ร้อย
Battle stations
แต่ผมคิดจากดูสภาพผมแล้วมันเสียเวลาผมมาก ในชีวิตเนี่ยเสียเวลาชีวิตมาก
Artillery stand by.
แล้วรีบเน่าเลยพิมพ์ร้อย มันจะเป็นเรือดำน้ำมันก็ไม่ใช่เรือดำน้ำ
Stop engine.
โอ้ เอาเรื่องนั่นเนี่ยเรา อะ เมื่อกี้ยี่สิบสี่ขึ้นยี่สิบห้าวัดต ทำอะไร Request เฮลิคอปเตอร์ โอ้ อันนี้ อันนี้ นี่ นี่ นี่ดีกว่า เออ สำหรับใครที่มียามาโตะเนี่ย มีสอง map นะที่เล่นยามาโตะแล้วฟาร์มง่าย สำหรับผมนะ คือ map ไอ้นี่ เมืองที่ล่มสลาย ฮะ มีปัญหาการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแหวก โอเค สิบนาทีน่าจะลงเร็วอะ ตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดี วันดีเออ อ่า โอเคคือแป๊บอ่ะ เปิดมาครั้งแรกคุณไม่ต้องทำอะไรมาก ผมเล่นยามาโตะนะครับ ยิงไอ้ตึกนี้พัง พอพังเสร็จยังไง เข้าชาร์จ เข้าชาร์จ เปิด map ด้วยเครื่อง เครื่องบิน <coughs> โอ้ยเครื่องบินญี่ปุ่น
General quarters. All hands man your battle station.
การเคลียร์ตัวต่อตรงนี้ด้วยด้วยการทิ้งระเบิดไป โอเค เปิดจุดประมาณนี้ เวลาที่ยามาโตะจะออกโรง เคลียร์ทุกอย่างที่ขวางหน้าเรา
Before they reach their launching points. Track and destroy the target.
ยิงได้ไหม ผมดีหลงหาย ฮัลโหล
Missile launch detected. Headed our way. Bearing three four zero. Sir, a group of targets heading zero three seven. The target is identified as fighters. Battle stations con action. Deck con standby.
อาวุธจรวดเกมนี้นับวันยิ่งอุบาทมาก คือแบบ เอ เอ ยังเอาไม่เข้าแล้วอ่ะ
The target is hit.
เอ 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 ยังเอาไม่อยู่
Capture and track the target and engage upon entering the area.
เอ็กซ์ สามสิบห้า อะไรไอ้จรวดจีนความเร็วเหนือเสียง เออ เห็นพี่น้องเห็นเห็นมีรุ่น เออ เห็นมีคนมาคอมเมนต์อยู่ตอบอะไรยังไม่เข้าใจ ผมเพิ่งทำเพิ่งมาอ่านวันนี้ ตอบอะไรอ่ะ เออ Facebook ผมก็ทิ้งไว้แล้วนะ ตรงคลิปอ่ะ ลืมอ่านใต้ล่างคอมเมนต์นะครับ ใครอยากชวนผมเล่นเกมอะไรก็ทักมานะครับ เดี๋ยววันนี้อาจจะมี เออสร้างห้องเล่นกับรุ่นน้องเล่น World War Hero ตอนตั้งใจเล่น โอ้ กระตุกไว้ กระตุก เกะกะเว้ย
Artillery standing by.
โอ้ โอ้ เมื่อ เอ เอ เมื่อ เอ เอ ยามาโตะเห็นเครื่องบินฝั่งศัตรู หายไปซะ หายไป ไอ้หยุดกูรังแกผู้เล่นออนไลน์ไม่กูรังแกบอทเรีย
Enemy targets. Turn one five knots.
แถบเนี้ย แถบนี้มัน มัน ตั้งตั้งตั้งแต่อัปเดตมาที่เรือน้ำเนี่ยรู้สึกว่าอัปเดตอัปเดตมาอัปเดตเมื่ออัปเดตที่แล้วเรือน้ำเล่นยากมากเลย อ๋อทำน้ำนี่น้อยเหมือนกันนั่นแหละเรา เรือน้ำคือแบบเล่นยากมากเลยนะครับแต่ก่อนแบบ เรือน้ำพวกดอนสกอย tier สิบไอ้ tier สิบก็บาแล้ว tier สามเนี่ยมันนำได้ประมาณ เกือบท้ายเกมเกือบถึงท้ายเกมได้อะ เออ เกือบถึงเกือบถึงท้ายเกมได้แต่เดี๋ยวนี้อะไรไม่เกินสามนาทีปะ ขึ้นมาแล้วอ่ะเออมันเป็นเรือเรือพลังเรือพลังงานนิวเคลียร์นั่นดอนสกอยอ่ะ <laughs> แต่ทำไม แต่ทำไมมันถึง ขึ้นมาได้ น่าจะปรับสมดุลแหละเพราะว่าเอ่อ ว่าถ้าเรือน้ำดำนานเกินไปมันก็ โอเหมือนกันสำหรับเรือขนาดที่ตาถั่วหรือไม่มีเรดาร์เนี่ยก็โอ้ลำบากนะ ไปยามาโตะตาสุดท้าย ท้ายดีมั้ยตาสุดท้ายแหละกระตุกเว้ย แบบอะไรดียามาโตะอ่า ออนไลน์ดีกว่าออนไลน์ออนไลน์ออนไลน์ จบด้วยการแพ้เริ่มด้วยการแพ้ต้องจบด้วยการแพ้ เดี๋ยวเฟซอย่าลืมนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ร้านเอ่อ description ไม่ใช่ดิคอมเมนต์อะ Facebook ไม่ใช่ดิชื่อคลิปใต้ล่างคลิปอะ ใต้ล่างคลิปที่เป็นชื่อคลิปแล้วกดขึ้นมาเออใต้เออใต้ล่างคำอธิบายคลิป
Up ahead. Artillery standing by.
ใต้ล่างคำอธิบายคลิปนะครับผมจะทิ้ง Facebook ผมไว้ Musame ยาสโกะนะครับ ผมจะทิ้งไว้นะครับ มีใครสนใจก็ทักมาทักมาเล่นกับผมได้ผมก็เหงาเหมือนกัน โอ้ยเสียหาย
A A Division, destroy the missile.
มัจจุราชมาหามึงแล้ว
We have damage above waterline.
แล้วไง
Destroy the missile. Turn one five knots.
ไม่ต่ำเกินไป
Sir, a group of bogeys on the radar.
โอ้แสง ดูความกระตุกนั่นสิ
Sir, target on bearing three two five, distance five kilometers,
โอ้ โอ้เจ้มิสเตอร์แค บ
one eight knot.
โอนเป็นบ้าไปแล้ว
We have damage above waterline. Artillery, stand by. We have damage above waterline. Battle stations contact.
โอ้หวัดดีบอมเบอร์
Gun stand by.
เดี๋ยวสามสามแปดหมื่นเฮ้ยเรายิงไปสองรอบนะนี่โอเคขึ้นแล้วโอเคนะครับนะนะจะสรุปอีกครั้งนะครับนะวันนี้อาจจะมีคลิปเล่นเล่นห้องฝึกกับรุ่นกับน้องที่เออรุ่นน้องเล่น World War Hero นะครับห้องฝึก World War Hero นะครับหรือไม่ก็ World of Tank นะน่าจะมีไลฟ์เอออ่าแล้วก็อ่าเออเห็นน้องคนหนึ่งบอกมาเออแป๊บนึงตัดแป๊บนึงตัดตัดตัดก่อนตัดก่อนจะบอกว่าจะทำไม่เกินสิบนาทีนี่หว่านี่จัดไว้สิบเจ็ดนาทีนั้นก็ตัดไปดูอีกด้านด้านหนึ่งแล้วกันอ่าไอคลิปนี้นะครับอ่าบอกตรงนี้เลยพี่เล่นด้วยพี่ตอบผมหน่อยอย่าเมินนะนี่คือไม่ได้เมินนะคือแทบไม่ได้เข้าไปดูช่องตัวเองเลยอ่ะโอเคนี่ Facebook ผมอยู่ตรงนี้อ่ะกดเข้าไปดูคลิปไหนก็ได้อ่ะผมผมจะทิ้งไว้อยู่เนี่ยใครเข้ามาบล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 าก็ว่าไปนี่ Facebook ผมกดเข้าไปเลยกดเข้าไปอ่ะเด้งมามึงเด้งมาหน้าไหนเนี่ยเด้งมาผิดอันหรือเปล่าอ้าว what เอ๊ะถูกอันเปล่าวะเดี๋ยวนะอ้าวเออช่างมันช่างมันเดี๋ยวผมใส่ใหม่ <laughs> ไม่น่าเลยกูลืมดูลืมดูโทษโทษโทษแต่ว่าขำๆไปอ่านี่ Facebook ผมนะครับอ่า Facebook ผมจะมีด้วยกันอยู่เจ็ดคนเจ็ดคนซึ่งนี่คือเฟซหลักผมส่งภาพด้านหลังจะไปสนใจซีให้อ่ะ <laughs> โอเคนะครับนะโอเคแล้วก็อ่าจะพูดอะไรต่อดีวะอ่าทักสามารถทักมาหาผมก็ได้ทักมาคุยเล่นอะไรอะไรก็ได้เพราะว่าผมก็เบื่อและมีคอนเทนต์ลงด้วยคือวันๆผมไม่ทำอะไรนั่งนั่งคุยกับน้องน้องใน Discord นะครับไม่รู้จะทำอะไรดีอ่ะคอนเทนต์ก็ไม่รู้จะลงอะไรมีเกมเยอะมีเกมเยอะก็ไม่รู้จะลงอะไรจริงนะครับอ่ะนี่อ่ะคือสาเหตุที่ผมไม่ค่อยลงคลิปเท่าไหร่ต้องขอโทษด้วยนะกันนะครับนะโอเคตัดมีภาพหนึ่งตัดอีกแล้วตัดอีก โอเค ตามมาด้านนี้ โอเค นี่คือเกมที่ผมมี แต่ไอเกมนี้ อ่า ไอเกมนี้ กับเกมนี้โหลดมาไว้ แต่ยังไม่ค่อยได้เล่นนะครับ โอเค แค่นี้แหละ โอ้บอกรายละเอียดไปเรียบร้อย แล้วก็แคนผมเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ เป็นจาก เอส เอส ซี ยู กลายเป็น P P Z A T H หรือเรียกชื่อเต็มของมันก็คือ Panzer Army Panzer Army ที เอช หรือเอ้ย Panzer Army Thailand นะครับ กองเอ่อกองทัพยานเกาะ กองทัพยานเกาะไทยนะครับผมค่ะใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปด้วยแล้วครับ ด้วยแล้วกันนะครับนะกับการพูดไม่ชัดหรือไม่คล่องของผมด้วยแล้วกัน กูเป็นคนไทยจริงไหมเนี่ย เออ ช่างมันเถอะนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เออ กูพูดไปแล้วนี่หว่า เออลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยแล้วกันนะครับ ถึงแม้ผมจะไม่ค่อยลงคลิปสักเท่าไหร่แต่ผมจะพยายาม โอเค หมดละ <laughs> เป็นไรวะวันเนี้ยคนทำช่องนี้บ้าๆบอๆอยู่แล้ว คิดเลยมาก อย่าคิดเลยมาก ไป let's go let's go ทำไมกูจะปิดคลิปละ เออ ช่างมันเถอะ